เดี๋ยวนี้ผมจะพาแวะลงไปเที่ยวชมวัดร่องขุ่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่ง เชื่อว่าหลายคนคงมาเที่ยวกันแล้วนะครับ ก็ เผื่อคนที่ยังไม่ได้มาเดี๋ยวผมพาแวะชมนะครับ นี่แหละครับ White Temple นะครับ หรือว่าวัดขาวนั่นเองนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวก็แวะเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ นะฮะ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าใครมาเชียงรายนะครับ ก็ต้องมาที่นี่นะครับ ไม่มาเหมือนมาไม่ถึงนะครับ ก็ต้องบอกกัน ตามตรงเลยก็คือว่าวัดนี้จะเป็นวัดที่ดังก้องโลกจริงๆนะครับ นะฮะ นักท่องเที่ยวต่างชาติมาที่นี่ก็ต้องมาแวะกัน นะครับ เกือบทุกคนนะครับ ก็คือวัดร่องขุ่นนั่นเองนะครับ ก็ส่วนไฮไลท์เลยก็จะเป็นเนี่ยครับโบสถ์สีขาวนะครับ นะฮะที่เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วโลกนะครับ ก็คือบริเวณ โบสถ์สีขาวนี่เองนะครับ เหมือนโบสถ์กลางน้ำนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นอาคารเป็นเหมือนแกลเลอรี่นะครับ แสดงภาพวาดของ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ด้านในนะครับ คือบริเวณตรงนี้นั่นเองนะฮะ แต่วันนี้ผมจะไม่พาเข้าไปนะครับ ให้รู้ว่าบริเวณอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ ภาพวาดนะครับสวยงามมากผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ แล้วทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกับอาจารย์ตรงนี้เองนะครับผม ทางเข้าแกลเลอรี่นะครับ มันมีช่วงหนึ่งครับที่เกิดแผ่นดินไหวนะฮะ ยอดฉัตรตรงนั้นนะครับเหมือนคล้ายๆจะหักนะครับ แต่ว่ามีการซ่อมแซมเรียบร้อยนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับสังเกตดูว่าตรงนี้นะฮะ มันก็คือ เหมือนแรงศรัทธานะครับของผู้คนที่มาที่นี่นะครับ ก็คือจะลงชื่อนะครับสลักบนแผ่นนะฮะแล้วก็เอาไปแขวนด้านนู้นนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็จะเอามาแขวนเรียงไว้ตรงนี้นะครับ มันจำนวนมหาศาลมากนะครับเห็นไหมฮะ มันเยอะไปถึงตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับฝั่งนู้นเลยนะฮะ นะครับ เป็นแผ่น เป็นแผ่นเงินนะฮะก็มีสลักชื่อไว้ตรงด้านในนะครับ พอเราไปแขวนบูชาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเก็บรวบรวมแล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้ฮะ นะครับ คิดดูแล้วกันครับ1คนต่อ1ชิ้นแล้วมันเท่าไหร่ฮะมันเยอะมากนะครับ ห้องน้ำทองคำนะครับอยู่ที่นี่นะฮะ ห้องน้ำทองคำ งดงามมากนะครับ ผมพาเขาไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับสมชื่อไหมฮะก็คือห้องน้ำทองคำนั่นเองนะครับ โอเค สังเกตดูแม้กระทั่งกระเบื้องนะครับ ไม่ใช่กระเบื้องฮะพื้นนะครับก็ทำเป็นลวดลาย นะครับ เห็นไหมครับ ห้องน้ำ คือทุกอย่างก็คือแบบสลักสลาววิจิตรบรรจงนะครับ นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมี เหมือนศาลากึ่งศาลานะครับ สังเกตดูนะแม้กระทั่งต้นไม้ตรงนี้ครับเขาก็ บังคับให้มันแบบ เลื้อยแล้วก็เป็นงานศิลปะ เห็นไหม นะครับเดี๋ยวไม่ดู เจ๋งมากเลยครับเนี่ย เห็นไหมฮะ สวยมากๆ <laughs> โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยฮะ เห็นไหม ดูสิครับดูลิงตัวนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นเหมือนตู้รับบริจาคนะครับ แล้วก็เอาเงินมาหยอดใส่ตู้นี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปหินอ่อนนะครับนะฮะ ปางสมาธิครับสงบนิ่งสวยมากนะครับได้สัดส่วนนะครับงดงามอ่อนช้อยที่สุดนะครับ นะฮะ มีกัปตันอเมริกาด้วยนะฮะ นี่ใครเอ่ยนี่คนเหล็กครับ คนเหล็กนะฮะ มีเดดพูลด้วยใช่ไหมเนี่ย ต้องยื่นหน้าไปหน่อยนะน่าจะได้ใหญ่ๆ โอเค นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเราไปซื้อแผ่นนะใบโพธิ์นะครับราคา30 บาทตรงด้านนู้นนะฮะแล้วเราก็เอามาเขียน นะครับ แล้วดูสิฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> เยอะมาก แล้วที่นู่นด้วยนะฮะ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงหลังคาขอบทางเดินด้านนู้นนะครับทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้โยนเหรียญฮะ โยนเหรียญลงบ่อนะครับ เราก็เอาเหรียญมาแล้วก็อธิษฐานนะครับ แล้วก็โยนลงไปในบ่อนะครับสังเกตดูน้ำใสมากนะครับ น้ำใสแจ๋วเลย นะครับ แล้วหลังผมจะทำเป็นลักษณะน้ำตกจำลองนะครับแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนถ้ำนะครับ นะฮะ ก็สามารถมานะครับเห็นไหมฮะระฆังนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเขาสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูโอ้โหนี่สร้างใหม่ผมไม่เคยเห็นนะครับตรงนี้ โอ้โหสวยมาก ด้านหลังผม มีมนุษย์วานอนด้วยนะครับตรงนี้ฮะ <laughs> นะครับ พยายามทำออกมาให้เป็นลักษณะเหมือนถ้ำนะครับหินงอกหินย้อยนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไทรนะฮะเพราะว่าไทรนี้จะให้บรรยากาศที่ดีครับก็คือมีรากไทรย้อยอะไรเงี้ยครับ นะครับผม ตรงนี้เลยผมชอบตรงนี้ฮะ เรามาถ่ายรูปกันตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะก็จะเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับมีพวกกระรอกมีกระต่ายนะครับ มีผลไม้ทองคำมีกบอะไรเงี้ยครับ เห็นไหม ก็เราสามารถไปถ่ายรูปตรงนู้นได้นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> เชิญครับ ผมไม่พาเข้าไปด้านในนะครับ ผมให้ดูด้านนอกนะครับ นะครับศิลปะเหล่านี้ก็บอกเล่าเรื่องราวนะครับนะฮะเหมือนกับว่า พวกเปรตอสุรกายเรียกว่าอะไรฮะ ภพภูมิที่ต่ำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่สามารถ หมายถึงคนบาปนั่นเองนะครับ นะฮะ ไม่ได้หลุดพ้นนะครับ ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่กับ ต่ำตมสิ่งเลวร้ายพวกนี้ครับนะฮะ ก็ศิลปะสะท้อนเรื่องราวนะครับ เราสร้างสรรค์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย นี่เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมวัดร่องขุ่นนะครับหรือว่าวัดขาวนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็วันนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็พยายามรวบรวมให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า วัดร่องขุ่นจะกว้างมากนะครับแล้วอากาศร้อนจัดนะครับนะฮะก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยว ผมพาไปเที่ยวชมที่อื่นต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม